การบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ด้วยกระบวนงานปฏิบัติการแก้หนี้สตรีนครปฐม มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สตรีมีโอกาสดังนี้ หนึ่ง สร้างอาชีพและรายได้ สอง สร้างความเข้มแข็งสตรี องค์กรสตรี สาม บริหารกองทุนให้มีธรรมาภิบาล เริ่มกระบวนงานด้วย การบริหารโครงการ หนึ่ง แจ้งแนวทางการใช้เงินกองทุนให้เป็นไปตามระเบียบและหลักเกณฑ์ สอง สร้างการรับรู้การสื่อสาร สาม ส่งเสริมการบริหารจัดการกลุ่มใช้หลักห้าก หลักห้าก ประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มคนในชุมชนที่มีความสนใจร่วมกันเพื่อดำเนินกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ สอง กิจกรรมการดำเนินงานหรือโครงการต่างๆที่กลุ่มได้ร่วมกันวางแผนและดำเนินการ สาม กรรมการ คณะบุคคลที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่บริหารจัดการกลุ่มและกิจกรรมต่างๆ สี่ กฎกติกาข้อตกลงหรือระเบียบที่กลุ่มร่วมกันกำหนดขึ้น เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานและบริหารจัดการกลุ่ม ห้า การประชุมการจัดให้มีการประชุมเพื่อหารือวางแผนติดตามและประเมินผลการดำเนินงานของกลุ่ม การบริหารสัญญา โดยการส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพนำผลิตภัณฑ์สมัครเป็นสินค้าโอท็อปพร้อมทั้งส่งเสริมการพัฒนาอาชีพทักษะและฝีมือเพื่อต่อยอด การบริหารหนี้โดยการใช้หลักสามทอ ทอที่หนึ่งคือทบทวนมาตรการลดความเดือดร้อน ทอที่สองคือทำฐานข้อมูลลูกหนี้รายโครงการแยกรายอำเภอ ทอที่สามคือทำแผนบริหารจัดการหนี้ และวิเคราะห์ลูกหนี้ด้วยหลักสี่ทอประกอบด้วย หนึ่ง ทัศนคติ คือประเมินความตั้งใจการชำระหนี้และความร่วมมือในการแก้ไขปัญหา สอง ทักษะ คือประเมินความสามารถในการบริหารจัดการธุรกิจของลูกหนี้ ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในสายอาชีพ สาม ทรัพยากร คือวิเคราะห์ฐานะทางการเงินและทรัพย์สินของลูกหนี้ ประเมินสภาพคล่องและแหล่งเงินทุน สี่ ทางออก คือประเมินแผนการแก้ไขปัญหาและแนวทางในการชำระหนี้ พิจารณาทางเลือกต่างๆ เช่นการปรับโครงสร้างหนี้ มาตรการที่กรมการพัฒนาชุมชนประกาศ สรุปคือ จังหวัดนครปฐม มีการบริหารจัดการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ด้วยการสร้างโอกาส สร้างรายได้ สร้างความเข้มแข็งสตรี หนี้ค้างชำระต่ำ ห้า